สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะคะ คือวันนี้เราจะเล่น Brookhaven กันนะคะ จุดประสงค์ของเราคือห้ามโดนแบนหรือ หรือหรือห้าม ก่อกวนแล้วก็มาก่อกวนด้วยก็เราจะไปชวนเพื่อนเราเล่นนะ ไปเข้า map เลย เราจะเป็นเด็กเกรียนกันนะแก มาดูกันว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นใน map นะคะ นะคะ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  อย่าไปสนใจพวกที่สวยนะคะพวกที่สวยมักจะมีคนมาจีบ ที่มันมัก โอเคนะคะ เมื่อโอ๊ยมึงอย่ามาบังกูได้ปะ คือเราจะพูดคำหยาบด้วยนะคะเซ็นเซอร์ไปด้วยนะคะกดดีๆนะ โอเคนะคะไปกัน คือเราจะไปหาเพื่อนเราโอเคนะ เพื่อนปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวบอกนะ คนคนนี้เหรอ คนนี้เหรอ คนนี้เหรอคนนี้เหรอ ไหนคนนี้เหรอ น่าจะไม่ ถ้าถ้าถ้าโลกล่างเป็นถ้าในใน เอ้ยอย่าบอกนะเพื่อนเราดิ อ๋อนี่ไงเพื่อนเราไปก่อนเดี๋ยวเราจะพิมพ์เอานะคะ โอเค นะคะเพื่อนเราติดอันนั้นแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เริ่มเลยค่ะเราก็เริ่มเลยค่ะเราก็เริ่มเลยค่ะทุกคนเริ่มเลยค่ะเริ่มก่อกวนเลยค่ะ เริ่มก่อกวนเลยค่ะทุกคนเริ่มก่อกวนเลยค่ะเริ่มก่อกวนเลยค่ะทุกคนเริ่มก่อกวนเลยค่ะ เริ่มก่อกวนเลยค่ะ เริ่มก่อกวนเลยค่ะ แล้วก็มีสปีดเดย์ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้ชายคนนี้มันไปไหนเราจะทิ้งมันไว้ตรงนี้ อีผู้หญิงเอ้ยอีผู้ชายมึงมาได้ไง อีผู้ชายมึงมาได้ไงอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยบัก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 ทุกคนบักเออ เฮ้ยบักบักบัก นี่นะคะนี่นะคะ โอเคนะคะนี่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  ก่อกวนแล้วนะคะห้ามโดนแบน ทำไมไอ้สีดำมันอ๋อนี่ไงนี่ไง ไง ไม่ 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 มันติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะทุกคนเดี๋ยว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  คือเพื่อนเราก็ก่อกวนด้วยนะคะอีผมสีชมพูนั่นค่ะ โอเคนะคะมามามา มับเข้าให้ผู้ชาย เน่นี่เน่นี่เน่ หมุนเป็นทอร์นาโดหมุนเป็นทอร์นาโด หมุนเป็นทอร์นาโด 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 โอเคไปหาบ้านกันไปก่อกวน ให้เพื่อนเราขี่หลังมานะเพื่อนเพื่อนอยู่นิ่งๆหน่อยเพื่อนถ้าเพื่อนมาเห็นคลิปนี้ฉันจะ ฉันจะมานี่ โอเคไปก่อกวนบ้านอื่นกัน บ้าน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 เราจะไปนี่ไง ไป let's go let's go let's go มาสิ นี่ โอ้ ฉัน ฉันฉันว่าฉันจะ เรารู้แล้วเราจะไปปล้นบ้านคนอื่นแล้ว ไม่ให้เขาโดนแบนนะคะแล้วก็เราจะกลัวคน โอเคมาเจ้าของบ้านอยู่ไหมถ้าเจ้าของบ้านไม่อยู่ฉันขอปล้นเลยก็แล้วกัน ลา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 โอ๊ย ทำไมไม่ได้สักทีเนี่ยได้ได้แล้วได้แล้ว เพื่อนเราก็ทำการปล้นนะคะเพื่อนเราทำการปล้น ปล้นนะคะเพื่อนเรา ว้าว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  กลับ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 เพื่อนกลับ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 เพื่อนกลับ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 เพื่อน กลับกลับเร็ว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  เร็วเร็ว โคตรอันนั้นเลยโคตรสนุกเลยโอ้ยเจ้าคนเจ้าของบ้าน ขนาดคนที่เก่งสุดอืม เนาะ